ไปแล้วมาเรื่องดราม่ากันต่อเลยค่ะทิ้งท้ายวันนี้เป็นเรื่องดราม่าเนาะ
ขึ้นฝั่งไปแล้วมันควรจะจบแต่มันไม่จบ
ก็ไม่เป็นไรมาเล่าให้ฟังละกันนะคะสำหรับเรื่องของโตโน่ภาคินที่เราบอกว่า
อืม ค่ะ
ไหว้เลยนะคือถ้าจิตใจมั่นคงมุ่งมั่นแล้วไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรก็ตามนะคะเจ้าตัวก็มุ่งมั่นนะคะจนได้รับเงินบริจาคนะคะรวมยอดเนี่ยอันนี้เป็นเลขกลมๆแล้วกันเนาะถ้าแบบติ่งท้ายอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้
ค่ะใช่
นะตอนจบกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงของคุณโตโน่ภาคินเนี่ยนะคะยอดบริจาคในวันนั้นนะอยู่ที่57ล้านบาท
แต่ตอนนี้มัน60กว่าแล้ว
มันน่าจะเกินแล้วหรือใครอาจจะยังไม่รู้เขายังไม่ปิดก็ยังบริจาคต่อได้
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งหลังจากที่ว่ายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยได้เงินบริจาคอะไรแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นน้องคนสนิทที่นามสกุลเดอะสตาร์เหมือนกันเนี่ยนะแล้วก็เป็นหมอด้วยเนี่ยก็คือหมอริทเนี่ยแหละนะคะหมอริทก่อนหน้าที่มีดราม่าเนี่ยหมอริทก็มีการโพสต์ไปครั้งนึงละมีการทวิตไปครั้งนึงละเกี่ยวกับแบบพี่โตโน่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็มีการให้กำลังใจอะไรกันไปจนมาถึงกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยก็มีการทวิตอีกหนึ่งครั้งครั้งนี้ยาวหน่อยนะคุณผู้ชมยินดีด้วยกับการว่ายน้ำข้ามโขงของพี่โตโน่ภาคินในวันนี้นะครับที่ปลอดภัยและได้รับเงินบริจาคจำนวนมากอย่างแรกต้องขอขอบคุณในน้ำใจและความเสียสละของพี่ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์คนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนอื่นแบบพี่ไม่ได้หาได้ง่ายนับถือใจจริงๆในบทสัมภาษณ์มีหลายครั้งที่พี่พูดว่าที่พี่มาไหว้ครั้งนี้เพราะหมอและพยาบาลเหนื่อยกว่าเสี่ยงกว่าเลยอยากขออนุญาตฝากมุมมองไว้สักนิดครับเผื่อพี่อาจจะลืมมองในเหตุผลพวกนี้นะครับไหนๆคนก็สนใจโครงการพี่เยอะแล้วก็เหมือนมาให้ความรู้แหละ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ในฝั่งมุมมองของคนหนึ่งที่เป็นหมอจริงๆ
อยู่ในแวดวงอืม
ใช่เป็นหมอจริงๆแล้วก็ทำงานในโรงพยาบาลรัฐจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงเป็น10รอบได้เงินบริจาคมากว่าพันล้านหมอพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิมครับขอยกตัวอย่างในฝั่งของหมอระบบสุขภาพของประเทศไทยระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้าแปลว่าคนไทยจะป่วยยังไงก็มีการรักษารองรับ ซึ่งจริงๆดีกับคนไทยในบางมุมนะเช่นคนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาแต่ข้อเสียก็คือคนไทยใส่ใจสุขภาพน้อยลงเกิดปัญหาเช่นติดเหล้าติดบุหรี่เกิดปัญหาสุขภาพตามมาทำให้คนก็ต้องมาโรงพยาบาลกันเยอะซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนักแต่ยังได้ค่าตอบแทนเท่าเดิมทุกวันนี้หมอไทยยังต้องทำงานเกินตามระเบียบกำหนดทำให้เกิดภาวะสมองไหล ของหมอนะคะหมอก็ออกนอกระบบโรงพยาบาลรัฐกันหมดหมอน้อยลง งานก็หนักขึ้นผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถึงบอกว่าเงินบริจาคเยอะแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับที่บอกว่าหมอพยาบาลเสี่ยงคำถามคือ แล้วใครปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานภายใต้ความเสี่ยงถ้ารู้ว่าเขาทำงานแบบเสี่ยงอยู่ทำไมผู้มีอำนาจโดยตรงถึงมองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหานั้นโดยเร่งด่วนได้หรืองบประมาณไม่เพียงพอ แล้วถ้างบไม่พอจริงๆทำไมไม่รายงานขึ้นไปทำไมต้องรอเงินบริจาคส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่ที่มาหลักการจุดประสงค์ของโครงการและการนำเงินไปใช้ต้องชัดเจนรวมถึงควรสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วยครับถ้าพี่สื่อสารจุดนี้ได้ด้วยคิดว่าคนไม่เห็นด้วยน่าจะน้อยลงและทำให้โครงการพี่ดูมีสมเหตุสมผลมากขึ้น
อืม
คือเราก็คือหมอพยาบาลทำงานหนักเหมือนที่ริทต้องการสื่อก็คือว่า อันนี้ฝันเอาแค่เรื่องของไม่นับเรื่องบริจาคเนาะเอาแค่เรื่องของสวัสดิการภาครัฐอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
คือคนไทยอ่ะป่วยอะไรยังไงก็ตามแต่เรามี30 บาทแล้วเราก็มียังไงก็ได้รักษาแหละรักษามากน้อยอะขึ้นอยู่กับคุณถ้าโรงพยาบาลรัฐนะ
ใช่ อืม
ย้ำว่าโรงพยาบาลรัฐนะคะแล้วที่คุณริทพูดบอกว่าเนี่ยหมอทำงานเนี่ยเกินระเบียบกำหนดเนี่ยคือเขาก็จะมีเวลาเหมือนพวกเราอะทำงาน8 ชั่วโมงพัก1 ชั่วโมงใช่ไหมตามระยะเวลาหมอก็จะมีเวลาประมาณนั้นแต่มันจะมีว่าเคสด่วนเคสรัฐหรือบางทีแบบคนไข้แน่นหมอก็ต้องเหมือนควงกะ
อืมหรือบางทีอยู่นอกเวลาก็ต้องโดนตามมาทำงาน
พูดง่ายๆก็จะเป็น ก็ต้องมาควงกะอะไรกันไปแล้วหมอเขาก็เหมือนถ้าไม่ตีว่าเป็นหมอดูแลคนไข้นะตีว่าเป็นอาชีพหนึ่งเนี่ยพอเขาทำงานหนักแล้วเขาได้เงินเท่าเดิมก็เหมือนพวกเราเราก็อยากไปทำที่อื่นที่ได้เงินมากกว่า
อืม อืม
อาจจะทำงานเท่ากันซึ่งนั่นแหละก็คือโรงพยาบาลเอกชนหรือบางคนก็ออกไปเปิดคลินิกอะไรอย่างเงี้ยนะเอาว่ากันตรงๆเลยซึ่งเนี่ยที่คุณริทเขาบอกว่ามันก็ทำให้โรงพยาบาลรัฐเนี่ยหมอก็จะน้อยลงเพราะว่าก็ไม่มีใครอยากมาทำนึกออกไหมถ้าเกิดว่ามันหนักควงจนไม่ไหวอ่ะเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเราด้วยเนาะเป็นหมอจะไปยืนหลับสับประงกผ่าตัดก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่เอมันก็เลยกลายเป็นว่ายังไงก็ยังวนลูปเท่าเดิมถึงแม้ว่าเงินบริจาคจะเยอะอุปกรณ์จะแน่นแต่ถ้าบุคลากรไม่ได้มาตรฐานหรือบุคลากรไม่พอ
อืม อืม แต่อันเนี้ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
ใหญ่
เออที่ต้องมาบริหารจัดการกันให้ดีแล้วก็
<laughs> อืม
ต้องวางระบบกันใหม่ว่าเราจะดูแลบุคลากร อย่างไร
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่เฉพาะอาชีพหมอนะพี่มองไปถึงอาชีพครูด้วยซึ่งมีปัญหามากในบ้านเรา
ใช่อืม
ครูโดยเฉพาะครูที่อยู่ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลอ่ะ คือขาดแคลนมากนะคะแล้วก็เงินเดือนก็น้อยมาก
ใช่เพื่อนฝันเป็นครูเยอะมากพี่เอคนเดียวก็อย่าว่า
แล้ว
อย่าว่าแต่ยุคนี้เลยมันเป็นมาตั้งแต่เราเป็นเด็กแล้ว
เป็นมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะยังคงเป็นครูอัตราจ้างอยู่ทำไมไม่ให้เขาบรรจุเป็นข้าราชการไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับสวัสดิการอะไรต่างๆ
เออ ให้จบจบไปเนาะ เออ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาสมองไหลไปยังในส่วนของเอกชน
อืม
ซึ่งเขาจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะไรต่างๆแบบเนี้ย
มันงงนะ
อืม
คือสอบกันนะสอบไม่เห็นติดเลยสอบเอาน้อยคนเหลือเกินแต่ครูขาด
อืม อืม
ก็ทำไมไม่เอาเยอะๆไปเลยอ่ะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างเงี้ยก็เนี่ยมันคือปัญหาเชิงโครงสร้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางคนไม่ได้มองที่สิ่งที่โตโน่ทำว่าโตโน่เขาไม่ได้มา
เออ อืม
ยิ่งใหญ่ขนาดที่จะไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเชิงระบบอะไรแบบนั้นแต่สิ่งที่โตโน่มองเป้าหมายของโตโน่ก็คือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์
อืม อยากซื้อเออคือโตโน่มองก้อนนี้ว่าอยากซื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้โรงพยาบาลนี้
เพราะว่า ใช่ ใช่เพราะว่าบางคนมองว่าอ้าวถ้าเครื่องไม้เครื่องมือมันดีมันพอที่จะดูแลคนป่วยหมอก็ทำงานน้อยลงไง
อืม อืม อืม